วันนี้มาสัมภาษณ์คุณญานะครับ หลังบ้านของคุณโมด คู่บุญคู่บารมีคู่เคียงไปแข่งนกนะครับ เวลาไปแข่งนกเนี่ยสมมุติว่าคุณโมดท้อๆมาเนี่ยคุณญาทำยังไงปลอบใจเขาครับ
ปลอบใจก็คือก็เราก็คุยกันว่าเราไปเนี่ยไอ้หวังนึงก็ส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่พอมาผิดหวังปุ๊บเราก็ต้องแก้ปัญหาละกลับไปเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องฟิตนกแบบไหนดูแลคือการดูแล
อืม ครับ ครับ
คุณประโมทอ่ะเขา ดูแลดีอยู่แล้ว
ครับอืม
แต่คือการเดินทาง
ใช่นะ
มันอยู่ที่การเดินทางอากาศอย่างวันเนี้ยมาเจออากาศหนาว
ครับ อ่า
เพราะที่บ้านไม่หนาว
หนาวตอนเช้าแต่ร้อนกลางวันร้อน
ใช่เนี่ยกลางวันร้อนมากค่ะอ่า
<laughs> นั่นแหละครับ ต้องรายละเอียดต้องเยอะนะครับเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันต้องมีรายละเอียดให้มัน
ครับผม ครับ
เราต้องสังเกตนกแต่ละตัวไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงเยอะแล้วเราจะดูภาพรวมเลยไม่ใช่
ครับอืม
ค่ะมันต้องดูสังเกต
อืม
กิริยาของนกแต่ละตัวอะไรเงี้ยก็จะคุยกันว่า
ครับ
เราทำได้ก็คือ ทำได้แค่นี้ก็คือแค่นี้
ครับ
เราอย่าไปหวังอะไรเยอะ
อืม อ่า
คือมามันต้องมีทั้งแพ้ทั้งชนะอะค่ะ
ครับ ครับแต่คุณโมดกับคุณญานี่ไม่มีไอ้ทางเลือกนะครับมีไฟบังคับเยอะต้องไปทุกอาทิตย์ตอบแทนเพื่อนนี่จะทำยังไงครับอย่างนกไม่พร้อมเนี่ย
<chuckles> ใช่ นกไม่พร้อมก็ต้องไปค่ะ
ต้องไป
ต้องไปเพื่อมิตรภาพ
อืม
ค่ะเพราะว่างานของเราอ่ะ
อ๋อครับ ครับ
อยู่ในอนาคตของเราอ่ะ
ครับ
คือมันยังมีอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ค่ะว่าเราจะต้องจัดอีกนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยงานเขาเพื่อที่จะให้เขาอ่ะมาช่วยเรา
ครับอืม ครับ ครับ
ตอบกลับมา
อืมครับ แล้วอย่างที่ออก อาหารเลี้ยงนกออกยามีตัวไหนบ้างครับที่นี่แนะนำครับผม
มีก็มีตอนนี้ก็มี อ่ะยาไก่
ครับยาไก่ด้วยนะครับ
ไก่แจ้ค่ะ
ไก่แจ้ไอ้ย่าเป็นสมุนไพรใช่ไหมครับเป็นลูกกร
ไก่แข็งเนี่ยค่ะ เป็นสมุนไพรค่ะค่ะเป็นลูกกลอนใช่ค่ะ
อ่า ครับติดต่อยังไงครับลูกกรนี้
ก็ติดต่อได้ที่ของคุณโมดเลยอะค่ะ
ครับผมแล้วก็จำหน่ายยังไงให้เป็น100 เม็ดหรือว่าเป็นกระปุกหรือเป็น
คือของเราเป็นกระปุก
ครับ
ค่ะกระปุกละ200
200100 เม็ดหรือว่ายังไงฮะ
เป็นกระปุกละ200
50เม็ด
บาทกระปุกหนึ่ง
200บาท อ๋อเป็น
กระปุกใหญ่อะค่ะ
ไม่ใช่เป็นลูกกรนะครับเป็นยา
ไม่ ค่ะ เป็นยา
อ๋อเป็นยาแล้วก็ปั้นให้กิน
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วก็มีตัวอื่นอีกไหมครับผม
<chuckles> ก็ไม่มีค่ะก็มีวิตามินนกอาหารนก
ยาหลังแข่งเนาะหลังแข่ง
ค่ะ หลังก่อนแข่งหลังแข่ง
ครับนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ลองโทรติดต่อนะครับนี่เรามาสัมภาษณ์ให้นะครับว่า ขนาดเซียนเนี่ยเขายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องแก้ไขปัญหาน้องต้องสู้ๆนะครับปัญหาเล็กน้อยนะครับยังไงก็ให้กำลังใจกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บอกให้แม่บ้านให้กำลังใจนะเขาจะเป็นหนุนหลังของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับคุณญาครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ